สวัสดีค่ะ เมื่อวานนี้ มีใครเป็นแบบพี่พลอยได้เนาะ ใครเป็นแบบพี่พลอยแดแต่ว่าพี่พลอยเตือว่าต้องมีคนเป็นแบบพี่พลอยแน่นอน เมื่อวานนี้พี่พลอยเบิ่งซูเปอร์เทนเนาะของน้องหลาน้องอุ๋งอิงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะที่ออกซูเปอร์เทนน่ะเนาะกับน้องโซเฟียเนาะ แล้วพี่พลอยก็เบิ่ง พี่พลอยว่าต้องมีคนแบบพี่พลอยนั่นแหละต้องมีคนจิตใจแบบพี่พลอยนั่นแหละ ไห้คือเก่า ไห้คือเก่า ที่แรกก็ว่าที่ว่าไห้ก็เบิ่งอยู่ดีๆนี่แหละเอ้า หันไปเอา น้องโซเฟียไห้ไปนี่เอ้ามันคือมีแต่คนไห้เนาะ พี่พลอยว่าน้องเขา น้องอุ๋งอิง น้องหลาน้อยอ่ะ บางคนก็ว่ามีของมีของพี่พลอยก็บ่เชื่อ <laughs> พี่พลอยบ่เชื่อแล้วว่าเขามีของว่าเขาเล่นของเนาะ แต่ว่า พี่พลอยแบบจังไดล่ะ แบบ เจอกับตัวจริงแล้วนะพี่พลอยว่าแม่น น้องมีของ <laughs> เฮ็ดให้คนไห้ได้เนาะแปลกเนาะที่แรกก็คิดพี่พลอยก็เข้าใจว่า FC คนอื่น จังซี่นะไห้แล้วพี่พลอยก็ไห้พี่พลอยก็ว่า บ่เท่าใดดอกเนาะว่าแบบเขาก็มีคนตอบ ก็ไห้เนาะจังซี่นะพี่พลอยก็คิดจังซี่เอ้าพอมาเห็นน้องโตเฟียเมื่อวานนี้เนาะซุปเปอร์เทนน้องเมื่อวานนี้ เอ้าหันเห็นแบบว่าหันไปเบิ่งเสียงฟังเสียงเห็นตัวจริงไห้บัดนี้ ได้กอดได้หยังเพิ่นโอ้ยเนาะเมื่อวานนี้พี่พลอยนั่งไห้ <laughs> ไห้ไห้คือเก่าไห้คือเก่า เนาะเขาน้องโซเฟียเขาก็น่าฮักเนาะเมื่อวานนี้เนาะเขาก็บอกว่ามีแบบพี่อุ๋งอิงเป็นไอดอลของเขาทีนะ ตอนนี้บอสโจตามหาแล้ว <laughs> ตามหาน้องแล้วตามหาน้องตามหาเบอร์โทรศัพท์เบอร์หยังน้องแล้วจะติดต่อน้องมาขึ้นเวทีใหญ่นำพี่พลอยว่าน่าฮักเมื่อวานนี้พี่พลอยนั่งเบิ่งอยู่ผู้เดียวพี่พลอยก็ยังนึกอยู่ว่าเอ๊ะพี่พลอยนั่งเบิ่งอยู่ผู้เดียวพี่พลอยไห้อีกเมื่อวานนี้ว่าไม่ใช่ว่าเป็นอีหยังน่ะ เบิ่งคลิปของน้องเขาแทบทุกคลิปเลยน่ะ เป็นอีหยังก็บ่แจ้งว่า ถ้าไปเจอเหตุการณ์นี้ยังพี่พลอยตอบให้ก็บอกว่านี่ว่าที่เบิ่งซื่อๆตั้งใจเบิ่งอยู่แล้วจังซี่นะเอ้าหันไปเห็นน้องโซเฟียไห้บัดนี้ พี่พลอยก็สิอดได้หรือเนาะ มีคนจิตใจพี่พลอยเป็นคนใจอ่อนอยู่แล้วพี่พลอยว่าต้องมีทุกคนคือพี่พลอยพี่พลอยว่า ที่แรกพี่พลอยก็บ่ค่อยเชื่อเท่าใดดอกแต่ว่า เรื่องจริง <laughs> พี่พลอยว่าบอกว่าอุ๋งอิ๋งบอกน้องอุ๋งอิ๋งน้องลาเล่นของพี่พลอยว่าพี่พลอยกระเตือ <laughs> พ่อแม่ดอกจิตใจน้องเขาดีอยู่แล้วเนาะเขาเว้าอย่างเขาก็เว้า ตามความจริงโดยตรงอย่างที่นะ แล้วที่นี่ เฮ็ดให้ FC ฮักเนาะ เฮ็ดให้ FC ฮักเขาหลาย แต่พี่พลอยก็บ่มีหยังมาเว้าให้ฟังนะพี่พลอยก็คิดอยู่ว่าคิดอยู่ว่า พี่พลอยสิมันน่ะอยากนั่งเว้าอยากระบายทีนะพี่พลอยก็มีจิตใจคืออย่างคนอื่นนี่แหละ พี่พลอยก็เป็นกำลังใจให้น้องลาเขาตลอดนั่นแหละ น้องลาเขาก็เป็นว่าดวงเขาเนาะฝนตกก็ผ่านไปได้ฝนตกก็เล่นได้ตำนี้นะ ดวงเขาก็โอเคอยู่พี่พลอยติดตามเขาตลอดตอนนี้พี่พลอยก็เป็น <laughs> แฟนตัวยง <laughs> ตอนนี้เป็นแฟนตัวยงของสาวน้อยเลยเด้อพี่พลอยนะ <laughs> เข้าไปเบิ่งหลายเนาะเข้าไปเบิ่งคลิปโน้นคลิปนี้แทบทุกคลิปน้องเขาจะไปไหนไหนไหนพี่พลอยก็หูทีนะตอนนี้ พี่พลอยเป็นตัวแฟนตัวยงแล้วนะพลอยนิสา <laughs> ติดตามตลอดเบิ่งตลอด4 ทุ่ม 5 ทุ่มก็ยังเบิ่งอยู่ถ้าบ่นอนถ้ายังบ่นอนก็ต้องเบิ่งตลอด นอนมื้อไหนก็ ถ้านอนมื้อไหนก็ปิดเครื่องมื้อนั้นล่ะ <laughs> บ่มีหยังค่ะบ่มีหยัง อยากมาเว้าให้ฟังซื่อๆนะคะ ว่าเมื่อวานนี้พี่พลอยประทับใจหลายทีนะไห้คือเก่า คิดว่าเพื่อนๆอาจจะต้องไห้คือพี่พลอยเด้อจ้า <laughs> พี่พลอยก็ไห้คือเก่าเพราะว่าเป็นคนใจน้อยอยู่แล้ว เราตอบแบบว่า ตอบน้องเขาอยู่แล้วตอบผลงานน้องเขาตอบทีมงานของสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกๆคนจังซี่นะ พี่พลอยก็ บ่ได้ตัว <laughs> เว้าอีหลีไห้อีหลีเมื่อวานนี้นั่งไห้ก็แบบ ใจหายเนาะแบบว่าจังไดผู้แบบมันดีใจอะนะ ไห้ออกมาซื่อๆซั่นล่ะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังเนาะจ้าพี่พลอยก็จะติดตามสาวน้อย ติดตามน้องลาคือเก่าหั่นล่ะเบิ่งทุกมื้อตื่นเช้ามาก็เปิดแล้ว นอนมื้อไหนก็ค่อยปิดมื้อนั้นไปพุ่นไปพี่ฮู้หมด <laughs> ค่ะคลิปนี้ก็บ่มีหยังว่าเว้าสู่กันฟังซื่อเนาะบ๊ายบายจ้า สวัสดีค่ะ ปิด <laughs>